กินอะไรกันแต่เช้าเชียว
เอา
<laughs> นมเปรี้ยวลูก อร่อยไหมครับ
อร่อย
ลองขี้แตกเด้อ อื้อแตกเด้อ กินแต่เช้าน่ะ นั่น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 
อร่อยด้วย
แนะนำเพื่อนๆหน่อย
สวัสดีค่ะทุกคนช่องมา Channel เรานะคะวันนี้มาป้อนนมเปรี้ยวน้องกินได้ด้วย
มานาดูดเยอะๆให้น้องดูดได้น้อย น้องมานาชื่ออะไร
โยค่ะ โยแม่ตัวนะครับ โย
ปากน้องเปื้อนเช็ดปากน้องหน่อย
ค่ะ โย จับกัน
เอามือเช็ดก็ได้ เออ ต้อง โอ้ โรบอทโรบอท โอ้ลองทิ่มปากน้องเด้อ น้องกี่ขวบแล้วคะ
โอ้
โอ้
1 ขวบเองค่ะ
อะไรคะ เออ โอ้น้องระวังโย ปลาพอแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ love ค่ะ
เลิฟๆค่ะ
เอา